โครงการพัฒนาประสิทธิภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1โดยมีกิจกรรมการศึกษาดูงานระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กันยายน พุทธศักราช 2554 ณ จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดเพชรบุรี กลุ่มเป้าหมายที่ร่วมเดินทางไปศึกษาดูงานประกอบด้วย 1. ครูผู้สอนที่มีผลงานดีเด่นด้านภาษาไทยจำนวน 32 คน 2. ครูผู้สอนที่ทำหน้าที่เลขานุการศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาจำนวน 16 คน 3. ผู้บริหารโครงการจำนวน 6 คน 4. รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1จำนวน 1 ท่าน การแบ่งกลุ่มศึกษาดูงานในครั้งนี้ ได้แบ่งคณะผู้ศึกษาดูงานออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 12 คนดังนี้ กลุ่มที่ 1 ศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ประกอบด้วย 1. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา จห.พนมวัน 2. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา เมืองกทม 3. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ทะเลบัว 4. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา บูรพาสรรค์ กลุ่มที่ 2 ศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านหนองยาว อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ประกอบด้วย 1. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ปรางทอง 2. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา เมืองทักษิณ 3. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา เมืองสุรนารายณ์ 4. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา สีมา กลุ่มที่ 3 ศึกษาดูงานที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาท่าไม้รวก โรงเรียนหนองชุมแสง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ประกอบด้วย 1. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาสุรนารี 2. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา อนุบาลมุขมนตรี 3. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ด่านจันอัดเมืองปราสาท 4. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาตโนดใหม่ กลุ่มที่ 4 ศึกษาดูงานที่พระราชนิเวศมฤคทายวันประกอบด้วย 1. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ปราสาทข้าวเพชร 2. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ปิงชมพู 3. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา พรหมสอน และ 4. ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา มะค่าพลสงคราม จากการศึกษาดูงานทำให้ได้แนวทางมาปรับใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนของครูในเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อนำพาให้เขตพื้นที่การศึกษาของเราบรรลุนโยบายเร่งด่วนของท่านผอ.ปฐมฤกษ์มณีเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 และนำพานักเรียนของเราก้าวสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างมีคุณภาพ ขอขอบคุณผอ.ปฐมฤกษ์มณีเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1รองปรีชากำพุทธกลาง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1